สวัสดีครับ ถามใจตัวเองนะครับเพลงของเซนเดอะสตาร์นะครับซึ่งออกอัลบั้มคู่กับ Ritz เองนะครับแต่ว่าเออเป็นอัลบั้มคู่ที่แบบว่า น้อยทีที่จะเจอกันมาก จริงๆนะครับเพราะว่าฮะ ทำไมเหรอคะก็เพราะว่า Ritz ก็มีงานของ Ritz ก็มีงานของเซนนะครับต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำอย่างเช่นเซนตอนนี้เนี่ยก็มีเป็นละครเวทีใช่ไหมเนาะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างมาเจอ Ritz มาร้องเพลงกับ Ritz เท่าไหร่นะครับอย่าง Ritz ก็มีละครยาวแล้วก็ร้องเพลงให้ทุกคนวันจันทร์อังคารพุธอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ นะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการขาย ซีดีกันอยู่เพราะว่าเพิ่งวางแผงเออ วีซีดีคาราโอเกะนะครับ กับ ดี วี ดี เพิ่งวางแผงไปนะครับวันไหนวันแรกนะ ฮะ วางไปยัง ใช่ เราก็พูดไปได้ทำไมจะเป็นเนี่ยหรือว่าจะไม่วางว่าหรือเกิดความผิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออก็นะครับฝากซื้ออุดหนุนของแท้กันด้วยนะครับถือว่าเป็น กำลังใจให้กับน้อง Ritz คนนี้นะจ๊ะ จ้า อยู่นี่ซื้อกันหมดหรือยังเอ่ย อืมแหม ซื้ออะไรมีอัลบั้ม Ritz ตอนแรกก็เปิดมาเพลงใช่สินะเพลงต่อไปเป็นเพลงถามใจตัวเองก็ถูกอัลบั้มอยู่เพลงต่อไปแล้วเป็นเพลงปลุกฉันของกันเดอะสตาร์อะไรเงี้ยเออ แผ่นผีแล้วนะครับอย่างนั้นนะครับไม่ดีนะครับต้องให้กำลังใจคนทำงานนะครับ อะไรจ๊ะ ไม่เคยซื้อแผ่นผีค่ะเพราะว่าถ้าเกิดซื้อแผ่นผีเดี๋ยวกลัวโดนผีหลอกไง นะครับก็ พูดอะไรดีอ่ะเพราะว่าเขาให้มาร้องแค่สามเพลงอ่ะ เขาให้ร้องสามเพลงนี่ก็ร้องไปแล้วสองเพลงแล้วก็ ต้องถ้าเกิดจะร้องเพลงต่อไปก็แสดงว่าเราจะได้ลาจากกันแล้วนะครับ ฮะ อ่านลองนั่นไง อะไรนะครับ แถมยังไงเตรียมซีดีมาสามเพลง เอาเป็นว่าขออนุญาตทางงานพูดถึงเรื่องเมื่อกี้ก่อนละกันเมื่อกี้ไปพารากอนพาร์คมานะครับก็ ประมูลเสื้ออะไรอย่างนี้นะครับอยากบอกว่าขอบคุณมากๆจริงๆนะครับสำหรับเสื้อที่ ประมูลไปนะครับ ไม่คิดว่า เสื้อธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งแล้วเอามาให้นักร้องกระจอกกระจอกคนหนึ่งใส่แล้วมันจะขายได้ ขายได้ราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาท คือก็ดีใจมากๆนะครับที่เออก็ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันนะครับช่วยเหลือคนญี่ปุ่นเนาะเพราะว่าตอนแรกก็คือเขาตอนที่เราเกิดสึนามิอะไรอย่างเงี้ยนะครับประเทศเขาก็ยื่นมือมาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเขาเกิดบ้างเราก็ไปช่วยเขานะครับก็ถือว่าทำบุญไปด้วยกันเนาะหนึ่งแสนห้าพันบาทก็ เออ นะครับ ก็เสียดายตังค์แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการ นะครับไม่เป็นไรนะครับอ่ะนะครับมาถึงเพลงสุดท้ายท้ายสุดของเรานะครับ อะไร วันหลังก็บอกเจ้าของงานเขาบอกให้ร้องหลายๆเพลง นี่พี่สองคนนี้เลยนี่ เออจ้างมา อยากฟังพี่ร้องเพลงสากล น้องถามพี่ยังว่าพี่ร้องเพลงสากลได้ไหมครับ Happy Birthday เออจงลืมอดีต ไม่ใช่นะครับ นะครับ เรามาเริ่มต้นใหม่กับอนาคตที่ดีของเราดีกว่า อ่ะนะครับเพลงสุดท้ายนะครับหวังว่าเพลงนี้จะทำให้ทุกคนนะครับสนุกสนานและมีความสุขกันนะครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ Ritz ชอบแล้วก็ดีใจมากที่ได้เพลงนี้มาครับกับเพลงครับชอบกันจริงครับ